Bangkok gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ก๊อฟแก๊ปอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ กับงาน Hirono Bangkok Art Exhibition and Event ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยจัดใหญ่มาก วันนี้เซเลบริตี้ที่มาในงานแบบเพียบเลยก๊อฟแก๊ปจะไปถามพวกเขาค่ะ ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นนักสะสมอาร์ตทอยตัวยงหรือเปล่า ตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีฮิโรโนะ
Pop Mart Thailand และเอาใจแฟนอาร์ตทอยด้วยนิทรรศการและกองทัพสินค้า character เด็กชายใจสู้ฮิโรโนะผลงานศิลปินชาวจีนคุณหลาง
มันก็จะมีอยู่รายการหนึ่งนะคะ ที่เราจะเจอทุกงานที่เราไป
แล้ววันนี้ค่ะเรามาอาร์ตทอยฮิโรโนะ
ครั้งแรกในประเทศไทยและเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยจัดมาในโลกนี้เลย
ถูกต้องครับ
วันนี้อยากจะจับ item ไหนกลับบ้าน
สำหรับคอฮิโรโนะนะผมมี limited ทุกตัว ผมมี
ไม่เธอต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าที่เรามีเพราะทุกอันอ่ะมันมีความหมายที่ดีทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ วันแรกที่เอาเข้าบ้าน เป็นตัวนี้ limited เก้าสิบ off ทั่วโลกจะเอาเข้าบ้านไง ไม่ให้ภรรยาแบบ เฮ้ย หา story พอเอากลับมาป้ายยาปุ๊บเขาชอบ
เพราะเป็นคนที่จะสะสมอะไรต้องรู้ความหมายก่อน
ใช่
และเคยมาได้มาที่แบบว่ายากที่สุดแล้วแบบราคาสูงที่สุด
ก็จะเป็นมอลลี่ตัวแรก
คือ Space Molly นะฮะ เป็นตัว
เอิร์ธ
limited เป็นตัว Earth ผมได้มาเกือบสามแสนบาท เกือบสามแสนบาท
ภรรยาอนุมัติ
ไม่รู้ไง ไม่รู้ไง
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดคุณทั้งสองคนสร้างอาร์ตทอยมาหนึ่งตัว จะตั้งชื่อว่าอะไรดี
เลยอะ
ผมไปตั้งชื่อว่าดี ผมไปทำเมียผมเนี่ยแหละ อย่างน้อยผมก็ซื้อเองแหละหนึ่งคน
แล้วสมมติว่าตัวแรกมีใครคนใดคนหนึ่งทำแตกขึ้นมาจะวีนไหม
ขึ้นกับว่าใครทำ
ถ้าเกิดผมทำผมจะโกรธตัวเอง แต่ถ้าเมียผมทำผมก็จะโกรธตัวเองว่าวางวันนั้นทำไม
ถูกต้อง
เป็นคำถามที่ไม่น่าถามนะคะพอรู้อยู่แล้วนะคะว่าใครจะชนะ วันนี้ค่ะเรามาฮิโรโนะคุณรู้สึกว่าหน้าคุณคล้ายไหม
คือหน้าอาจจะไม่คล้ายหรอกแต่ว่าผมจะหน้าดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราทำตัวอาร์ตทอยเป็นตัวของเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
ฟุกกี้
จะขายตัวเท่าไหร่ดีครับ
สักสองร้อยเก้าสิบอะได้เห็น
สองร้อยเก้าสิบนี่คือทั้งวันใช่ไหมหรือว่าครึ่งวันหมายถึงอาร์ตทอย
โอ้ส่งมาน่ากลัวอยู่นะ
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ป๊อปมาละพาฮิโรโนะมาเยือนเมืองไทยละมีเหรอที่อาร์ตทอยตัวแม่อย่างหนิงปณิตาละจะพลาด
อาร์ตทอยตัวแม่มีเยอะไหมพี่หนิงขา
นิดเดียวค่ะ ยังต้องสะสมอีกเยอะ แรกๆอะค่ะ ตอนเล่นก็จะคือเล่นตัวแบบธรรมดาอย่างเงี้ยมาเราต้องมีแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มเก็บตัวที่แบบ เก้าสิบเก้า ตัว
limited เท่านั้นแล้วถ้าเกิดดันหักหรือว่าดันหายขึ้นมาทำยังไงคะคุณปณิตา
ตอนนี้ที่บ้านในห้องมีกล้องวงจรทุกมุม แล้วก็มีรหัสในการสแกนเข้าไป
สมมติว่าพี่หนิงเนี่ยได้เป็นศิลปินออกแบบอาร์ตทอยเป็นตัวเองคุณอยากจะตั้งชื่ออาร์ตทอยนั้นว่าอะไร
นางมารร้ายนางมารร้าย
จะขายเท่าไหร่คะนางมันร้าย
เก้าบาทค่ะ
คือสมทบให้วัดแล้วเปล่าคะเก้าบาทนี่เลขมงคลมากคุณเป็นอีกคนหนึ่งไหมคะที่เป็นตัวแม่เรื่องอาร์ตทอย
สุดๆ เพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่สะสมฮิโรโนะโดยตรง หนูก็จะซื้อยกบล็อกเลย ซื้อยกบล็อกเลย
แล้วถ้าเกิดได้ secret สีหน้าเราเวลาได้
มันก็จะเป็นแบบ
แล้วถ้าเกิดมีโอกาสทำอาร์ตทอยเป็นรูปตัวเองจะมี character แบบไหนคะ
บิดผมคือที่มวยผมแล้วก็บิดผมไปด้วย
ต้องบอกเลยนี่เป็นตัวแม่เหมือนกันนะ
คือเป็นคนชอบเปิดจุ่มการเปิดจุ่มเป็นอะไรที่แบบว่าคลายเครียด
ที่คุณทำมาทุ่มทุนสร้างมากเลยนะเพราะว่าเอาตัวเองไปแต่งตัว
มันเริ่มจากการที่เราได้ secret เราก็เลยรู้สึกเราอยากจะแต่ง
ขึ้นรูปให้ดูเลย inner มันได้เออแล้วถ้าเกิดว่ามีคนทำตุ๊กตา rare ของคุณพังคุณจะวีนไหมหรือว่าไม่เป็นไรหรอก
ด่าค่ะด่าค่ะ
สุดท้ายคุณต้องยืน pose ให้กล้องสมมติว่าคุณเป็น art toy โอ้โหงง pose เต็มที่โอ้โหเต้นท่าเมื่อกี้ด้วยกันสามสองหนึ่ง
เลย
Bangkok Gossip กระซิบ